ยากใช่ไหม
ยากยาก
ดูดิจะอะไรยังไง ขอดูก่อน no hack no บลบกูใส่เต็มเลยเนี่ย
โอ้แฮกอะไรมึงที่โกนี่หว่ามึงน่ะ
ไม่ได้โกงเฮ้ย
เฮ้ย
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 ปลาใหญ่ไฟกระพริบ
อ้าวของไม่ใช่ของ
แล้ว ทับคิดทับคิด
มันมีตอนเข้ามาที่เราเลือกอ่ะ
ทับคิด
ครับว่าไง
โอ้ย
คิมกูไม่มีของอะไรเลย
ทับคิดอ่ะ
ฮะ
คำสั่งอ่ะทับคิด
KIT อ่ะ
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย
บอกเขาหน่อยว่าธนูมันบั๊กอ่ะธนูแบบชื่อมันยาวมันบั๊กจนบั๊กจนไม่เห็นข้างหน้าเลยอ่ะ
อะเอาจริงดิ
เออ
เดี๋ยวทับคิดแล้วไงต่อ
เอา
คำว่าคิดอ่ะ
ทับคิดแล้วมันจะมีดาบอะไรให้เลือกกันอ่ะ
รูปธนูอ่ะ
อ่ะ
เออต้องดาบไม้ต้องดาบไม้แล้วดูธนูดิมันยาวจนไม่เห็นข้างหน้าเลยอ่ะ
ลองอ่านดูลองอ่านดู
เนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละได้ละก็ใส่ของ <laughs> รีบยิงไปไหนวะเดี๋ยววันดิ
เปลืองของไหมล่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวว่าแต่ ว่าแต่เริ่มไปเล่นตรงไหน
ขอเล่นกัน3 คนก่อนได้ไหมเขาเล่นบอกเล่นกัน3 คนก่อนได้ไหม ทดสอบเซิร์ฟไงทดสอบไงทดสอบ
ประตู ประตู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 ไหนวะ
ประตูไหนไม่เห็นประตูเลย
ประตูไหน
รู้คิมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่เหรอประตูนี่เหรอนี่มันทาง
อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงประตูสีแดงอ่ะ
นี่ นี่ประตูนี่ไงประตูเต็มเลยเนี่ย
เนี่ยประตูก็เต็มเลยเนี่ย
ประตูสีแดงอ่ะไอ้เคสีแดงอ่ะ
แดงไหนวะ
มันก็มีสีขาวไม่ใช่เหรอวะ
ไม่เห็นอ่ะ
ต้องเป็นต้องแดงใหญ่ไฟกระพริบดิ
เอาอะไรวะ
นี่ประตูสีขาวเบสไหนสีแดงไหนมีแต่ประตูสีขาวเนี่ย
ไหนวะมึงอยู่ไหนเนี่ยถามจริง
พอท่อสีแดงๆอ่ะที่มันเป็นเค
ก็เนี่ย
มันแดงไหนมันแดงทั้งห้องเลยเนี่ย
ประตูสีขาวเบสมันเป็นประตูสีขาวเว้ยสีแดงไม่
นี่เหรอ
ใช่เหรอ
โอ้โหโคตรเด่นเลย
ไหนอะมายัง
มาละ
มาแล้ว
ไหนอะ
นี่คือ PP แล้วใช่ไหม
ไหนอะมันจะเป็นสนามกว้างๆใช่ไหม
อ่า
ครับ
เออนั่นแหละดีละ
ถ้าคุยอยู่ในบ้านวะ
ไปมาแล้วไป
สวัสดี สวัสดีสาวโอ้มึงขี้โกงเนี่ยมึงมีดาบเหล็กอ่ะ
เอ้า
เดี๋ยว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  ตัวกูอยู่ไหน
โกงตรงไหนวะ
มึงเอาดาบไม้มาตีดิ
เนี่ย ไม่มีดาบไม้มีอาวุธอันนี้แค่อันเดียวเนี่ย
เบสมึงอยู่ไหนกู
ไม่มึงเข้าประตูสีแดงไอ้ที่ไอคิมเข้ามายัง
มึงเอาหมัดมากูแบบ
เข้ามาแล้วแล้วกูแยกไป
คือมันเกิดสุ่มไงมันเกิดสุ่ม
เอ้าเจอแล้วนี่ไงตีกันอยู่เนี่ย
ทำไร
เอื้อขอกูตกด้วย
เย่ได้ของฟรีงามงามงาม เอ้า เข้ามายังเนี่ย ไม่มีธนู
เฮ้ยกูเกิดไหนเนี่ยกูเกิดไหนไม่รู้อ่ะ ไอ้กูเห็นละ
เฮ้ยทำไมแม่นจังวะ
ฮึบ
ฮึบ
อย่าดูคนเล่น APS
เฮ้ยมันเอาธนูกูไปนี่ว่ะ
<laughs> เจ๋งไง
อ่ะ
เอ้ยไม่เก่งธนูบวกก็ได้เว้ยมา ไอ้ยิงให้โดน
บอกแล้วไอสัตว์ดาบไอเอนเจียนไอเอนเจียนอะ
อะไร
เอเจนต์คือเกียรติใช่ไหม
อะไรคือแอนเจียน คืออะไรโอ้
เอาคิดอะไรเนี่ย
เอาเลยมา เดี๋ยวที่ยิงไปนี่มึงตายไหม
ไม่ตาย
เบสบัดเด้ วันนี้กูเอาสายมาใหม่ละสายใหม่ละเฮ้ยให้มัน
โอ้
เฮ้ย อ้าเลยผมไม่อ้าเลยมึงเป็นสึกเลือดไปเยอะกว่ากูนะเบส
อืมใช่
ก็อายนั่นแหละ
เอาอะไรมาให้เล่นเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยชุดเหล็กด้วยนะ
อุ้ย
ไป
อุ้ย
ไป
ให้มันเลือกให้มันเลือกชุดเหล็กได้ชุดเหล็กนี่มันคืออะไรชุด
อุ้ย
ไปไป
เหล็กนี่คือมีข้
จะเข้าไปบวกเว้ย
อจำกัดไหมเวลาเราเลือกเนี่ย
จะบวกไอ้สัตว์จะบวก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 เออไปตาย The we are the champion
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันกลางกลางกลางเห็นใบแล้วกูเห็นใบแล้ว
โคตรโกงเลย เดี๋ยวกูเลือกชุดแป๊บ
ไม่คลิปอ่ะจะบวกเออเดี๋ยว
อุ้ยมึงด่าเพชรอ่ะ เฮ้ยชนะว่ะ โหแล้วแม่ง
ไม่เว้ยกูตายเพราะอะไรรู้ไหมคิมโหกูสู้กับเบสมาชนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
เหี้ยโคตรโกง
เบส มีไอ้ทิ้งซุปยังไงทิ้งซุปยังไงไปทิ้งเร็วๆอ่ะ
ทิ้งซุปเหรอ่ะ ก็กดอันนี้ไง
กดนี้กดอะไรล่ะ
เอา
โอเคชิปคิวใช่ไหม
อืมใช่อ้าวทำไมกูมาเกิด ต้นไม้ อ้าวมาไหนวะ อ๋อโอ้โห มันเกิดแรนดอมว่ะ
ก็เกิดเรนดอมมาแล้วมีตรงกลางมีกลางอะไรมาตรงกลางเลยเราตรงกลาง
โอ้ยเหี้ย เหี้ย <laughs> ยี่หมายใครก็ได้ฆ่ากูที คิดซุปแม่งบัก
คิม We are the champion.
มาไหน
We are the champion.
ไหนไหนไหนใครมีปัญหามา
ตรงกลางมาเลยตรงกลาง
We are the champion. We are the champion.
เห็นแล้วหนึ่งเอ
ฮัลโหลสวัสดี
We are the champion. ตีกันมันเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยได้ไง
นี่ทำไมมันกูวาร์ปได้วะ
นี่ไงตีมันแล้วอ้าวกูก็ไล่ตีไหลๆแล้วกันมา
ไอ้เหี้ยอย่าลุมมันดิ <laughs> เย้ย
เราต้องลุมไว้เราต้องลุมเฮ้ยมีคนมามีคนมา
แล้วแม่งลุมกันด้วยนะ ไอ้ มึงตามมาทำไมวะ
ตีกันไงวะ
ไว้เราลงเป็นพวกกันไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮียใครยิงกูวะ
เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
มันมีคนโกงมีคนโกงมีคนโกง มีคนมีธนูไฟมีคนมีธนูไฟยิงกูทำไมเนี่ย
มี โกงโคตรโกงมี
ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
เอ้ยแล้วมันมีดาบเพชรด้วยนะประเด็น ว้าว ไอ้ไม่โดนไม่ ดาบไม่ละ
Hello man ครับผมเราอยู่ครับ
โอ้โหมาแล่งลุมกันว่ะ แย่จริงเลย
อ่ะกูตีใครอยู่วะเนี่ยกูจะตายได้แล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
ไม่รู้ ก็อยากให้มันนานเร็วๆเหมือนกันนะ
ได้คิมเฟสกูถ่ายทันแล้วกัน ได้เบสกูใส่ธนูก็ได้มา
โอ้โห
จะยิงพวกมึงจากระยะไกลไกล
โดนเลย
แอดก็มาเว้ยเอาก็ได้มา
ไหน
เรา rollback กันดีกว่าเรา rollback กันดีกว่าเราไม่ขี้โกงเราเป็นสายขี้โกงดีกว่า
ตาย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 
เดี๋ยว กูหลงทางอยู่ไหนกันวะเนี่ย
มาตรงกลางเลยเราเล่นตรงกลางกัน
คือเข้าใจไหมเกิด
เข้าใจ
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย Just we hope
ยิงให้ไส้แตกเลย <laughs> มีแบบอันนี้ด้วยนะ
แล้วกูมาเป็นไพ่โหลแล้ว
อ๋อกูรู้การ strafe แล้ว <laughs> โอเคโอ้โห
การอะไรนะ
เดี๋ยว
ไม่บอกเลย
การสเตลเหรอโอ้ยง่ายๆเว้ย
สเปลก็ได้ <laughs> อยู่ไหน จุดไฟไม่ได้เอาจริงดิ ไอ้
เดี๋ยวพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยกูงงกับทางแล้วเนี่ยฉันเดินหลงทางอยู่กลาง
โคตรโกงเลย
ทุ่งนา
ผู้คน สับสนวุ่นวาย
ขับรถวุ่นวาย ไม่ใช่วุ่นวาย
เอ๊ะกูอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยอ๋อเจอแล้ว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 
ไอ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะสนามต่อสู้นี่เหรอครับสนามต่อสู้
เฮ้ยอย่า balance กันดิ
ใช่แล้วหลานนี่แหละสนามต่อสู้ของพวกเรา
กูดูมันแฮกมากเลยว่ะ
นี่แหละสนามต่อสู้ของพวกเราหลาน
เฮ้ยกูช่วยแบ็คกูช่วยเองกูช่วยเอง โอ้ยโอ้ยมันขี้โกงอ่ะมันยิง knockback อ่ะ
ๆ fuck you เดี๋ยว
สวัสดีโมโรโกะ
เดี๋ยวไอสัตว์ตีกูทำไมเนี่ย
เอาเฮ้ย <laughs> ดีไม่โดนเฉยเลย
เฮ้ยกูมีเสื้อกันไฟเว้ย
โอ้ย
ได้คิมได้กูจะไม่ว่ากูจะไม่เตือนเป็นครั้งที่สองแล้วนะคิมนี่คือของจริง
ครับ โอ้ยอย่ามาลุมกันดิวะคืออะไร
นี่คือของ คิมนี่คือของจริงเว้ย
อะไรอะไรอะไรสัตว์อะไรอะไรเล่นเป็นปะเนี่ย
ไหนไหนใบมาไฟหน่อย
นี่คือของจริงเว้ยเบส
ไม่โดน
เฮ้ยใกล้ขึ้นละใกล้ขึ้นละถอยก่อนถอยก่อน
ทำไร <laughs> นี่
โอ้มันเอาโอ้โหดาบเพชรมา มึงโกงไปไหนเนี่ย อ๋อจุดไฟ
เบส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 เป็นยาเบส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 
<laughs>
เบส โอ้ย วันนี้
อย่าหัวร้อนดิ กูไม่ผิดนะ
มาร้อนเกม
ไม่เบสมันไม่ผิดหรอก
อย่าหัวร้อนนี่ไม่ผิดนะ
เหรอ
ทำไมมันคิด OP ได้อะทำไมของ OP มันให้กดผู้เล่นธรรมดาได้เนี่ย
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกันช่างมัน
ไอของ OP มัน ให้คนธรรมดาเข้าได้
เอาเลย โอ้โหดาบ OP มากบอกเลย
แค่ตัดเพชรเนต2เนี่ยนะ
โอ้ไฟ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 ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยทำไมเราหลงทางนี่
แม่งยิงกันสองคนด้วยนะประเด็น เยี่ยมเลย อ้าวไบร์ททำอะไรโอ้
เบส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 อย่าเบสเบสเราคุยดีๆเว้ยเราคุยดีๆได้เบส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 เราคุยดีๆได้เว้ย
งั้นกูตีมือเปล่าก็ได้อะ ไอ้เหี้ย มันรอหลอยนี่หว่า
ครับผม
เบส
ครับผม บายบาย
เบสเราคุยดีๆได้นะเว้ย
แงะ อะไรวะ
จะฆ่าคนที่ธนูได้ไหมเนี่ย คิมมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงกลางไฟกระพริบเลย
กินไอ้เหี้ยเพิ่งดูชุดก่อนระวังเอ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยว <laughs> มีไม่พร้อม เฮ้ย
เราไม่ให้ใครเขาทั้งนั้น
ก็ได้มะ โอ้โหแม่งชุด OP ว่ะ แย่จริงเลย
ไม่บอกแล้วมัน OP
ก็ได้ชุดเพชรก็ได้
มา
ความจริง เล่นเกาะเหล็กดีกว่าเยอะเลยคืออะไร
วาง TNT ก็ไม่ได้อีกคืออะไรกันเนี่ย
Full Diamond Armor อ๋อโอเค เออ นี่ก็ <coughs> ได้อ่ะโอเคมา กูลองเอา skill ที่กูมีดูใช้ดิ
อุ๊ยอุ๊ยกู AFK อยู่
นั่นแหละ <laughs> ต้องโดนมั่ง
อะไรอะไรแอดมินเราทำซ่าเลยไปไปกันไปไปกันกูขอจัดการแอดมินก่อน
อ่ะสู้กันสู้กัน ตายคิมตายตาย เลือด ไอ้ไบค์หายไปไหนแล้ววะ
กูหายไปตั้งนานแล้วไอ้แสแล้ว
อยู่ไหนอะ เดี๋ยวไปช่วย
ใครมายิงกวนตีนอ่ะ
ไอ้ไบค์แน่นอน
เฮ้ยหยุดยิงแล้ว
อ้าวกูเองคิมโทษที กูเองคิมโทษที คิมอ้อฮะ อ้าวไอ้ชอบ
เฮ้ยยิงไม่เป็นเลย
เป็นไงแล้วคิม
ยืน เป็นฝ่ายยืนดู
กูอยากเฉยกูอยากยิงกูโดนเลยคิม
ตัดไปอำเปาตัดตัวพูดเลยไว้ตัวเบส เออไบถูกนี่หว่า
โอ้ว้าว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 
ว้าวว้าวว้าวคิมสุดยอดอ้าว
โอ้เชิดแมน
ก็งั้นนะไบ
นี่ก็อย่างนั้นด้วยนะมีการพูดก็อย่างนั้นด้วยนะ
โอ้ยเดี๋ยวของกูไป
ของกูเอามาไอ้สัตว์
ของกู
กูยังไม่ได้เลยสัตว์ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ทำไร โอ้ยแม่งลุมว่ะ
อะไรลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรอมาไอ้สัตว์เหี้ยเหี้ยเหี้ยเดี๋ยวขอแดกก่อนขอแดกก่อนขอแดกของก่อน
คืออะไรวะ คืออะไร
เฮ้ย
ธนูใครอ่ะ แบบ
ขอแดกของก่อน
ยิงให้โดนยิงให้โดนยิงให้โดน ยิงให้โดนยิงให้โดนอ่ะ เต็มที่เลย ทำอะไร
อุ้ย อุ้ย Oh my god Oh god Oh god สุ่ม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 อยู่ใต้น้ำสุ่มอยู่ใต้น้ำ
โอ้ยมันหิวได้วะเลือดอยู่ดีเลือดก็ขึ้นมา 60%
กินไอ้นี่กินไอ้นี่
อ่ะฮะกู
ไอ้เหี้ยติด ลงน้ำบอกเลยไม่รอด ครับ
ครับ
ฉันจะบินบินไป
ฝากเลย
บอกเลย
ฝากก่อนเลยฝากก่อนเลยคิม
หัวร้อนอ่ะ <laughs> sorry
หัวร้อนถุยใครกันแน่หัวร้อนบิ๊กเอ้ยเบสใครกันแน่เดอะเบสหัวร้อน
กูอยู่เฉยๆเนี่ย
ลืมปิดสกาย เอ้ยลืมปิดสกายนะลืมปิดอันนี้ เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะโอ้นี่มัน โอ้ ใส่ก่อน โอเคใส่
เอ้าเหี้ยผิด
ใส่
เอาส่วนยาวนั่นกูตีไม่โดนเลย
รอดูจากระยะไกลเก็บของที่หล่นลงดีกว่าเฮ้ยเบสเบสเบสเดี๋ยวเบสเดี๋ยวเบสเดี๋ยวเบส
อ่า
เจอกูไม่แปลว่ามึงต้องตีกูเนี่ย
กูมีอาหารแล้ว What
สุดท้ายก็ตายอยู่ดีคืออะไร
ไอ้คิมมึงเจอกูไม่จำเป็นว่าต้องตีกูในคิม
อะไรนะจอกกี้กูใช่ไหมเมื่อกี้อะไรคืออะไร
เมื่อกี้
คืออะไร
นี่คือลมณ์ชั่ววูบไป เห็นนะตั้งแต่กูเล่นไม่ชนะ
โอ้เมาส์ไร้ลาวเกินไปหน่อย
กูไม่ชนะใครสักคนเลยนะเนี่ย
ทำไร
นั่น
ตีไม่โดนเหรอ ทำไมว้าวะ
กูก็งงเหมือนกันทำไมวาร์ปเนี่ยไอ้เหี้ยลุมเลยว่ะ
รอ ทีนี้รอดูเลย <laughs> มือเปล่าตี
กูมีอาหารเลยสัตว์หากูหมดละ
อ้าวก็ได้ ไอ้เหี้ยลุม
ใครข้างหลังกูเนี่ย
คืออะไรวะ โอ้ยคีนอัพนี่หว่า
ลุมดิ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  กูตายแล้วสัตว์กูตายแล้วไม่มีอาหาร
เอื้อ
สงครามอันยาวนาน
เบสกูช่วยอยู่เบสกูช่วยอยู่เบสกูช่วยอยู่
ช่วยกู ช่วยเชี่ยอะไรมึงเนี่ย
กูช่วยอยู่เบส
โคตรเหี้ยเลย
กูช่วยอยู่เบส
ช่วยให้ตายเร็วขึ้นใช่ไหม
ช่วยตายเร็วขึ้นเลยนะ
เบสกูช่วยอยู่
ก็ได้มาอยู่ไหนวะมองไม่เห็นวะ
เบสกูช่วยอยู่
โอ้มีคนช่วย thank you ไปละ
เบสอ๋อ
อ๋อ เสียงนี่แบบ
ยังไงเบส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 ทำไมเลือดมึง อ่ะกูยอมไม่ได้ทำไมเลือดมึงไม่
มึงกินอันนี้ดิไอซุปอ่ะซุปมันช่วยเพิ่มเลือดไง
ตอนนี้ของโอพีไม่โอพีแล้วของกูกากก็สัสๆเลยตอนนี้ มันมีคูลดาวได้ไอเทมปักคำ
เล่น TNT นี่นะคืออะไร
ทำไมอยู่ข้างในเลยเราเหลือแค่ไม่กี่คนเอง
โอ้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 
ทีมกูไม่อยู่แล้วกูงอน
งอนก็
งอนนะ
มึงดูดาบด้วยมึงดูดาบกูด้วย
ตัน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 โอ้โหเข้ามาก็เจอเลยฮะ
กูตายแล้วเบสอย่าทำกูอย่างนี้เบสเตือ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กรุณาครับเฮ้ยอะไรวะ
ไอ้อะไร
เบสกูช่วยเองเบสกูช่วยเอง เบสกูช่วยเองเบสกูเป็นยังไงไม่รู้เนี่ยเบสช่วยเอง
ช่วยอ่ะช่วยอ่ะช่วยอ่ะ ไปละ
ช่วยไปการของปลา
ช่วยเป็น
นี่เบสกูจะสู้แบบ no armor เว้ย
แล้วแต่
สู้แบบ no armor
no item ดีกว่านะไปแบบ no item เลยดีกว่า
เอาจริงว่ากูทิ้งต่อหน้าต่อตาเลยคิดมานี่มา
เข้าไปหาละ
โอ้เชิดแมน
ทีมดูถอดทีละชิ้นเลยนะเว้ย
ทำอะไรวะ
ออกมาตัวนะกูเดินมาตัวเปล่าเลยน่ะ
โอเคคิดดู ดูนี่นะเอาไปลูกผู้ชายกูเว้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยว กูบอกให้มึงเดี๋ยว
What
วะ
ใหม่แล้วคิวใหม่ มาคิดมา
1 2 3
คิมคิม
ไป
คิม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 
ทำอะไร
คิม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 
ไม่
เชี่ยยุงกัดมือ
คิมเดี๋ยวเรื่องเพิ่มเดี๋ยว
<laughs>
คิมเรื่องเพิ่มเดี๋ยว คิม
ยุง
เฮียโคตรเฮีย
ข้างหลังไปข้างหลัง
ไม่คิมเราจะไม่ทิ้ง
อาหารจะหมดแล้วว่ะ
เราควรทิ้งซุปใช่ไหมคิม
โอ้ไม่โดนแย่งอาหาร
เราควร ที่เป็นไม้ครับ ไอ้นี่มันไม้ครับ
ใครบอกว่าได้แรมใหม่แล้วมันจะเล่น Terraria
เออครับ
แรมใหม่ตรงไหนวะกูบอกการ์ดจอไม่ใช่เหรอวะ
ซื้อมากระจอมาซื้อกระจอใหม่เลยซื้อ
นั่นแหละการ์ดจอใหม่การ์ดจอใหม่พูดผิด ใครบอกว่ามันจะเล่น Terraria
มันวาร์ปว่ะ <laughs> คืออะไร โหสแปม ว้าว
สแปมคืออะไร
สแปมธนูไงแบบยิงรัวๆอย่างเงี้ย เชี่ยนี่ถึงกันหนีเลยคืออะไรโอเคกูดักอยู่นี่แล้วกัน <coughs> เอา ทำอะไรของมันวะ
เราจะมาหาคุณโดยไม่รู้ตัว
<laughs> แหะ โอ้ยเหี้ยโอ้โหอันนี้มันเล่นแรงเว้ย
อ้อย คลิกมีฟูฟรีสรุป คลิกมีไหนว่าไม่เห็นเฮียเลย
โอ้ชิตเอ้ย โอเคกูรู้แล้วว่าทำไม
ทำไม
ทำไม <laughs>
ก็อดโหมด ก็อดโหมด
มึงต้องไปดูมึง God mode ที่อะไรมึงเนี่ย กูจะตายเหมือนกันเนี่ย
อ๋อแอปเปิลทองนี่หว่าแอปเปิลทองคำเนี่ย
ทองคำตรงไหนวะมึงกินจนหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ยไอ้เนี่ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ย sorry มันอันนี้ โอ้กูตายเหอะ เฮ้ย เป้ามินิ่ง
กูไปพูดผิดอะไรหรือเปล่าวะ
นี่เหรอแอปเปิลทองคำอ่ะที่มันที่เร่งเร็วๆอ่ะใช่ไหม
ฮะ
แอปเปิลทองคำทำไมเนี่ยเพราะมันเร่งเลือดเร็วอ่ะ
โอ้ อ๋อมีฟรีซุปก็ไม่บอก
นี่เดี๋ยวกูกดไม่ได้เว้ย
<laughs> อยู่ตรงนี้ดีกว่า
กูกดไม่ได้เนี่ย
แต่ กูกดได้อะ
มึงเป็นแอดมินนี่หว่า
ไอ้ <laughs> เหี้ย โอ้ ไหนอะฟรีซุป อ้อยอย่าลุมสองลุมสามสิวะ แย่งเลย โอ้ชิต <laughs> มึงเหมือนแบบรอลาดอะ โอ้โหอันนั้นมันรัวแบบเขาเรียกว่ารัวนี่
เออหนึ่ง EA เออ
เฮ้ยลุมมันอะ คืออะไร เราซุปแบบตื้อ
เบส
ฮะ
กูเหมือนพูดอะไรไม่รู้ผิดไว้ว่ะชิบหายละ
อะไรวะ
อะไรนะ
เออช่างมันเถอะแค่ระบาย
แค่ใบใช่ไหม
อยากโดนต่อยไหม
มีโต๊ะ enchant โต๊ะ enchant ไม่ได้
อยากโดนต่อยไหมคิม
มีกล่องอยู่ใน ล็อบบี้แต่เปิดกล่องไม่ได้เพื่อ
เฮ้ย เฮ้ยไม่วิ่งเร็วแปลกๆวะ
อยากโดนต่อยไหมคิม
ฮะ
<laughs> กูเห็นอะไรวะ
คิมอยากโดนต่อยไหมมา
อะไรนะใบ อะไรมา เออเจ็บ
เยี่ยม
อ่า เมาทำไมอะเหรอ
อย่างง้อคิมเบสง้อต้นไม้
ไอ้เหี้ยอะไรวะ อ้าวเขาเรียกว่านี่คอมโบ โอ้ชิตลืมดูเลือดตัวเอง <laughs>
Holy fucking shit อ้าวเบสงงดิร้องเพลงอะไรอ่ะโห
อะไรของมึง เนี่ย
Holy fucking shit ว่าจะกินชีสเลย
Holy fucking shit is the dinosaur
ไอ้ตัวสอ
ทำอะไรวะ โคตรขำเลย
เบสพ่อมา
ไม่มาอยู่นี่หรือเปล่า ทำอะไร ทำอะไรวะ โอ้เล่นธนูนี่หว่าแย่งเลย อ้าวเกาะพังแล้วนี่ เสร็จเสร็จเสร็จบอกเลยเสร็จแล้ว
เบสเสร็จแล้ว
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
โอ้เบสเป็นไงบ้างความรู้สึก
โอ้
<laughs> เย้ ฆ่า หนูฆ่าแอดมินได้
แต่เบสมันแอดมินไม่ใช่เหรอ
อะอะไรอะ
<laughs> มินไม่ใช่เหรอ
ไม่กูฆ่าแอดมินได้ไง
เออฝาก
เกาะกูจะพังแล้ววะ